สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rungkan Hunheng รหัสนักศึกษา 614333057 หมู่เรียนที่ 61/58 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับงานที่ดิฉันได้ทำค่ะ งานแรกนะคะก็จะเป็นงานโครงการอบรมรูปแบบการท่องเที่ยวในสังคม ในหัวข้อเที่ยวทั้งทีต้องมีเทรนด์ 2020 งานที่ 2 นะคะก็จะเป็นงานโครงการสมาชิกวุฒิสภา พบประชาชนและเยาวชน งานที่ 3 นะคะจะเป็นงานประชุมลงนามร่วมโครงการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาค่ะ งานแรกนะคะ งานโครงการอบรมรูปแบบการท่องเที่ยวในสังคม ในหัวข้อเที่ยวทั้งทีต้องมีเทรนด์ 2020 ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการคือ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในสังคม ปัจจุบันเพิ่มมากขึ้น การมีจิตสำนึกในการท่องเที่ยว ไม่ทำลายทรัพยากรต่างๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และการนำความรู้หรือประสบการณ์ที่ได้ฟังจากวิทยากรไปปรับใช้กับงานของตนเองในอนาคต ให้มีประโยชน์และเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด โดยผู้เข้าร่วมโครงการนี้คือนักศึกษา การท่องเที่ยวและการโรงแรมชั้นปีที่ 1 ถึง 3 โดยวิทยากรที่มาให้ความรู้คือ คุณก๊อฟกิติพัฒน์ ชรารักษ์ หรือพี่ก๊อฟเทยเที่ยวไทยค่ะ สถานที่ที่จัดงานคือ ห้องประชุมชั้น 4 ตึกมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ดิฉันทำงานในหน้าที่เป็นคนจัดสถานที่ ขนของมาจากตึกต่างๆ และคอยไปซื้อของให้เพื่อนค่ะ ในส่วนของการเตรียมงานนั้นก็จะมีการนั่งประชุมงานกันระหว่างเพื่อนๆในห้องว่าในการจะทำโครงการนี้ขึ้นมาเราต้องเริ่มจากอะไรก่อน โดยสิ่งแรกที่ช่วยกันคิดขึ้นมาคือ กำหนดการว่าในวันที่จัดโครงการนั้น จะเริ่มตั้งแต่กี่โมงแล้วระยะเวลานั้นมีกิจกรรมอะไรบ้าง และทำการคิดหัวข้อที่น่าสนใจในการอบรมที่เกี่ยวกับรูปแบบการท่องเที่ยวในสังคม ซึ่งหัวข้อที่คิดขึ้นมาได้คือ เที่ยวทั้งทีต้องมีเทรนด์ 2020 เพื่อที่จะให้เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวในสังคมปัจจุบันว่าคนไทยควรเที่ยวแบบไหน หลังจากนั้นก็ทำการแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนว่าใครทำหน้าที่อะไร แล้วก็นั่งกันคิดคำถามที่จะใช้ถามวิทยากรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจากประสบการณ์ที่วิทยากรเจอ และไปทำการติดต่อสถานที่ที่จะจัดงานรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องยืมมาใช้ในการจัดงาน โครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะ เครื่องเสียง พานเชิญ โพเดียม ดอกไม้สำหรับตกแต่งทำหนังสือเชิญอาจารย์ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม ทำหนังสือเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ วสมน เพียรเสมอ รองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานลงทะเบียน ผู้ที่คอยให้คำปรึกษาและประสานงานกับพี่ก๊อฟให้ และทำหนังสือเชิญประธานมาเปิดโครงการนี้ นั่นก็คือท่านรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์ ดร.ธนประพล ภูสุวรรณ ทำกำหนดการเชิญนักศึกษาการท่องเที่ยวและการโรงแรมชั้นปีที่ 1 ถึง 3 รวมไปถึงแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งกายให้มีความเรียบร้อยและความตรงต่อเวลา หลังจากนั้นก็ไปจัดสถานที่ที่ห้องประชุมชั้น 4 ตึกมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยรูปแบบการจัดโต๊ะจะจัดเป็นแบบ theater โดยมีโต๊ะพร้อมสำหรับเก้าอี้สำหรับอาจารย์จัดอยู่ทางด้านข้างๆ จับสเกิร์ตบริเวณโต๊ะด้านหน้าและโต๊ะอาจารย์ จัดดอกไม้ตรงบริเวณหน้าเวที และทำการตกแต่งโพเดียม หลังจากจัดสถานที่เสร็จก็ทำการซ้อมพิธีการต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมก่อนวันจริง คนที่เป็นพิธีกรก็จะซ้อมในเรื่องของการพูดเปิดพิธีการ รวมไปถึงการ entertain นักศึกษาที่มาเข้าร่วมโครงการระหว่างรอวิทยากร รวมไปถึงประธานเดินทางมาถึงค่ะ การปฏิบัติงาน ทุกคนประจำตำแหน่งและทำหน้าที่ของตัวเองโดยมีฝ่ายลงทะเบียนนั่งอยู่ด้านหน้าห้อง มีคนคอยดูแลเรื่องความเป็นระเบียบของการถอดรองเท้า มีคนคอยประสานงานกับอาจารย์วัสมนเพียรเสมอ ว่าพี่วิทยากรเดินทางมาถึงไหนแล้ว การจัดระเบียบการนั่งของนักศึกษาให้นั่งบริเวณด้านหน้าให้เต็มก่อน เพื่อเมื่อถ่ายรูปออกมาจะดูสวยงาม เทสเครื่องเสียงว่าต้องปรับตรงไหนหรือเปล่า พิธีกรทำหน้าที่ของตัวเองโดยการ entertain ผู้เข้าร่วมงาน ระหว่างรอวิทยากรและประธานเดินทางมาถึง เมื่อวิทยากรและประธานเดินทางมาถึงก็ทำการเข้าขั้นตอนพิธีการ ให้ประธานทำการกล่าวเปิดโครงการ เมื่อดำเนินงานไปตามที่วางแผนไว้ เมื่อจบงานก็ทำการเก็บสถานที่ นำอุปกรณ์ต่างๆที่ยืมมานำไปคืน รวมถึงจัดห้องให้เหมือนเดิม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยดังเดิม ปัญหาที่ 1 คือ การจัดโต๊ะอาจารย์ในคราวแรกนั้นไม่เหมาะสมที่จะวางในตำแหน่งด้านหน้า เพราะผู้ที่เข้าร่วมหลักๆคือนักศึกษา ปัญหาที่ 2 คือ ประธานในการกล่าวเปิดโครงการ ท่านลืมว่าต้องมากล่าวเปิดโครงการ รวมไปถึงคนที่ประสานงานไม่ได้ประสานย้ำอีกทีค่ะ การแก้ไขปัญหาที่ 1 คือ ทำการเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนการจัดรูปแบบโต๊ะอาจารย์มาไว้บริเวณด้านข้างเพราะเหมาะสมกว่า การแก้ไขปัญหาที่ 2 คือ เรียนเชิญอาจารย์ท่านอื่นขึ้นกล่าวเปิดโครงการแทนเพราะวิทยากรเดินทางมาถึงแล้ว งานที่ 2 คือ งานโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและเยาวชน เป็นโครงการเพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปประกอบการดำเนินงานตามอำนาจและหน้าที่ของวุฒิสภา อีกทั้งเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ สร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภา กฎหมายและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นการสร้างมิตรภาพ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกวุฒิสภากับประชาชนและนักศึกษาค่ะ ลักษณะงานที่ทำ ดิฉันเป็นคนเสิร์ฟของเบรกให้กับสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ก่อนวันงานได้แบ่งหน้าที่ออกเป็น 4 ส่วนคือ ต้อนรับด้านหน้าประตู ลงทะเบียน จัดเบรก และเสิร์ฟเบรก โดยคนที่ทำหน้าที่จัดเบรกต้องไปทำการติดต่อกับคุณป้าแม่บ้านเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ ช้อนส้อม จานใส่ขนมเบรก แก้วกาแฟ ถาดเสิร์ฟ ส่วนคนที่มีหน้าที่เสิร์ฟก็ต้องไปยืนเพื่อ mark ตำแหน่งว่าแต่ละคนควรยืนตรงไหนและเสิร์ฟกี่ท่านต่อคน เสิร์ฟหนึ่งคน จากนั้นก็ทำการซ้อมเสิร์ฟเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบสวยงาม โดยให้แต่ละคนเข้าตามแถวตามตำแหน่งที่ตนเองยืน แล้วก็ไปนำจานมาวางไว้บนถาดแล้วเดินเป็นแถวของตัวเอง ไปยืนประจำตำแหน่งพร้อมกับเสิร์ฟให้ถูกวิธี ซ้อมจนกว่าจะมีความพร้อมเพรียงและความคล่องแคล่วค่ะ การปฏิบัติงาน เมื่อมาถึงงานทุกคนก็ต้องแยกไปทำหน้าที่ของตัวเอง คนทำหน้าที่ต้อนรับก็ไปยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้าประตู คนลงทะเบียนก็ไปนั่งประจำตรงที่ลงทะเบียน คนที่จัดเบรกก็แบ่งหน้าที่กันไปว่าใครทำตรงไหนเพราะจัดเบรกนั้นมีหลายส่วนที่ต้องทำ ส่วนคนเสิร์ฟก็เตรียมความพร้อมเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเพื่อเตรียมรอเสิร์ฟ ปัญหาคือ ก่อนวันงานหลังจากเช็คอุปกรณ์ อุปกรณ์พวกช้อนและแก้วน้ำไม่ครบกับจำนวนคน การแก้ปัญหาคือ ไปบอกป้าแม่บ้านที่ตึก 15 ชั้น เพื่อแจ้งว่าอุปกรณ์ที่นำมาให้มันขาด และก็นำเอามาเพิ่มให้ครบตามจำนวนคนค่ะ งานที่ 3 งานประชุมลงนามร่วมโครงการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วันที่ 12 มีนา 2563 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา ลงพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประชุมหารือบทบาทของมหาวิทยาลัยกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม พร้อมขับเคลื่อนโครงการยุวชนสร้างชาติ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำนักศึกษา พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพื้นที่แก้ไขความยากจน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2563 ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เพื่อร่วมประชุมหารือบทบาทของมหาวิทยาลัยกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และหน่วยงานส่วนราชการของจังหวัดนครปฐม โดยมีนายชาญชนะ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายประสิทธิ์ ปทุมารักษ์ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ดร.วิรัช ปิ่นแก้ว อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม พร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยในเขตภาคกลางทั้ง 35 แห่ง คณาจารย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนักศึกษาร่วมให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ลักษณะงานที่ทำ ดิฉันเป็นคนเสิร์ฟของเบรกให้กับคณาจารย์ค่ะ ก่อนวันงานได้แบ่งหน้าที่ออกเป็นสองส่วนคือ จัดเบรกและเสิร์ฟเบรก โดยคนทำหน้าที่จัดเบรกต้องไปทำการติดต่อกับคุณป้าแม่บ้านเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ ช้อนส้อม จานใส่ขนมเบรก แก้วกาแฟ ถาดเสิร์ฟ ส่วนคนที่มีหน้าที่เสิร์ฟก็ต้องไปยืนเพื่อมาร์กตำแหน่งว่าแต่ละคนควรยืนตรงไหน และเสิร์ฟกี่ท่านต่อคนเสิร์ฟหนึ่งคน จากนั้นก็ทำการซ้อมเสิร์ฟเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบสวยงาม โดยให้แต่ละคนเข้าตามแถวตามตำแหน่งที่ตนเองยืน แล้วก็ไปนำจานมาวางไว้บนถาด แล้วเดินเป็นแถวของตัวเองไปยืนประจำตำแหน่งพร้อมกับเสิร์ฟให้ถูกวิธี ซ้อมจนกว่าจะมีความพร้อมและความคล่องแคล่วค่ะ เมื่อมาถึงงานทุกคนก็ต้องแยกไปทำหน้าที่ของตัวเอง คนทำหน้าที่จัดเบรกก็แบ่งหน้าที่กันไปว่าใครจะทำตรงไหน เพราะจัดเบรกนั้นมีหลายส่วนที่ต้องทำ ส่วนคนเสิร์ฟก็เตรียมความพร้อมเพื่อเสิร์ฟอย่างเป็นระเบียบค่ะ ปัญหาคือ ในเรื่องของการหาผ้าแนปกินก่อนวันงานนั้นมีไม่เพียงพอกับจำนวนถาดเสิร์ฟ การแก้ไขปัญหาคือ การยืมผ้าแนปกินของเพื่อนอีกห้องและรุ่นน้องมาก่อน แล้วหลังจากเสร็จงานก็นำไปคืนค่ะ